เอ่อโปรเมธีประสบสันนะครับ หรือโปรแดงครับ มีอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ สอนกอล์ฟอยู่ที่สนามกอล์ฟโรยัลเจมส์นะครับ เออลูกศิษย์เอาไอ้สันยางเนี่ยมาให้ผมกินนะครับ ดีมากเลยผมผมทานมาเออคืนละเม็ด ก่อนนอนคืนละเม็ด เออทานมาจะประมาณหกหกเดือนแล้วนะครับรู้สึกรู้สึกดีมากเลยครับ นอนก็หลับนะครับขับถ่ายสบายครับ
ผมสมภูมิสาริกา ผมมาทานซันหยางนี่สุขภาพดีขึ้น ตั้งแต่สองสามเม็ดแรกรู้สึกผลเลย อยากแนะนำให้ให้ลองทานกันดู ของเขาดีจริงๆครับ โอเคเลย
แล้วก็ที่สำคัญนอนกรน ปกติก็จะนอนประมาณตีสองจะตื่นประมาณตีสี่นะครับ เช้ามามันก็งัวเงีย เพราะฉะนั้น มันช่วยในเรื่องการนอนหลับนะครับ แล้วก็ ตื่นเช้ามาเนี่ยจะกระปรี้กระเปร่า นะครับ คือหลับสนิทแล้วก็ นอนไม่กรนอันนี้เชื่อถือได้เลยครับ ถ้าท่านนอนไม่หลับนะครับ หรือว่า มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจนะครับ เวลานอน นะครับ ผมแนะนำให้กินซันหยาง
ผมสุรชัยชี้ทางดีครับแหน่นนะฮะก็เล่นเป็นกอล์ฟสมัครเล่นนะฮะ ก็ผมก็ใช้สัญญานี่ประมาณมาสักสองสามเดือนแล้ว ก็โอเคเลยนะครับ ก็เวลาผมนอนเนี่ยตื่นมาแล้วคงจะมึนๆแต่ใช้ตัวนี้ก็ดีขึ้นได้ แล้วรู้สึกสุขภาพก็แข็งแรงขึ้น ต้องระยะหนึ่งนะฮะ
ก็วันนี้คุณตรีเพชรก็มาเอา tester นะ เป็น tester ตัวสันหยาง อันนี้เป็น ก็สรรพคุณของสมุนไพรตัวเนี้ย นอกจากฟื้นฟูสมรรถภาพของท่านชายแล้วเนี่ย ก็ช่วยลดการนอนกรนหลับลึกบำรุงหัวใจ ซึ่งเป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่ที่บำรุงหัวใจนะฮะผมผมถือว่าอย่างนี้ เพราะมีทั้งเกสรมีทั้งสารพัดตัวเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ทดลองกันนะครับตัวนี้จะช่วยได้มากนะ คนที่หลับไม่ลึก แล้วก็ คนที่หลับหลับตื่นตื่นลุกปัสสาวะบ่อย ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เป็นปรับสมดุลแล้วก็ได้หลายระบบด้วย นะฮะได้ก็ก็ทดลองกันนะครับ แผงหนึ่งก็เป็น tester ก็จะเป็นสองสองแคปซูลนะฮะ ดื่มกับน้ำอุ่นนะครับ ทานใช่ไหมแกะใส่ใส่ ใส่น้ำแล้วก็ดื่มได้เลย นะครับ หรือทานทั้งเม็ดก็ได้
เขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาทสวงเนี่ย เดิมจริงๆเลยนะ ชาวบ้านเขาทำเขาเรียกสกุล ของคนบ้านสวง โบราณเขามีมาแล้วแต่ไม่ชื่อว่า ไม่ชื่อว่าขุนด่าน แต่หลวงพ่อมาชื่อขุนด่านตั้งชื่อว่าขุนด่าน ความจริงแล้วเนี่ยผ้าแดงเนี่ยนะ มันไม่มีความหมายในวงการ บำเพ็ญกุศลเลยผ้าแดงผืนแรกเนี่ยหลวงพ่อไป ขึงไว้ เพื่ออะไร เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอันตราย
คนที่มาวัดหลวงพ่อปากแดงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด ห้าจำพวกด้วยกัน คนกลุ่มแรกเนี่ย มีความศรัทธาใน หลวงพ่อปากแดงจำพวกที่สองเนี่ย ข้อหามยามร้ายแล้วว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จมีแต่โรคภัยไข้เจ็บ อีกจำพวกหนึ่งก็คือมาถวายสังฆทานมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อบ้าง อีกจำพวกหนึ่งก็อาจจะมาบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์บ้างอีกจำพวกจำพวกสุดท้ายเนี่ยชอบมาขอเลขขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ท่าน
ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ที่คนไทย ทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้นะครับผมสรพงษ์ชาตรีขณะนี้กำลังพูดอยู่ที่ มหาวิหารอุทยานลานบุญมูลนิธิของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเริ่มก่อสร้างเมื่อ วันที่ยี่สิบเก้านะครับเมษายนพศ สี่สิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดก็เริ่มสร้าง รูปเหมือนไว้ที่วัด ศรีสุดาแล้วก็ถอดพิมพ์หล่อเศียรที่วัดระฆังนะครับนำมาประกอบที่นี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับนำมาเชื่อมเป็นชิ้นๆ
เพราะตรงนี้คือสะดือของประเทศไทยครับ ประเทศที่ คนทั้งหลายเนี่ย ประชาชนพลเมืองทั้งหลายนับถือพุทธศาสนามากที่สุดในโลกคือ เจริญปุรณครเมืองเมื่อครั้งอดีต สี่พัน กว่าปี อันนั้นก็เกิดเรื่องภัยพิบัติเรื่องสงครามสามนิ้วของผมเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ ของสามภพ
ฉะนั้นเดินทางมาเรื่อยๆก็มาถึง ซื้อคันเบ็ดมาหนึ่งอัน ที่ วัดบัวแก้วเกสร ซื้อธงมาสองผืน นิมิตบอกว่าให้ซื้อเข้ามา แล้วที่เนี้ยห้ามต่อเขาเรียกไล่ละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไม่ได้ต่อเลย การสร้างนั้นไม่ได้ใช้ ปูนฉาบเลยใช้หอยล้วนๆฉะนั้นการที่ได้รวบรวมเปลือกหอยไว้ ก็ตั้งใจว่าวัดนี้ต่อไปข้างหน้าเราจะต้องสร้างพิพิธภัณฑ์ย้อนยุค